พี่สงสัยมานานแล้วอ่ะ พี่เรียกแตมว่าคนตาบอดได้ไหมอ่ะ หรือว่าต้องเรียกว่าผู้พิการทางสายตา
เรียกได้สิคะ
เล่นหนังเล่นละครมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ฟังแล้วเนี่ย
แต่กับบทผู้พิการทางสายตาบอกเลยว่าท้าทายมากสำหรับพลอยพัชธรธนวัฒน์ค่ะ เบื้องหลังกว่าจะมารับบทเป็นแตมคนตาบอดที่มีความสามารถพิเศษในการรับกลิ่นรับรสในละคร Sweet Sensory เรื่องรักหลากรสทาง ThaiPBS ตัวเองก็ต้องเวิร์กช็อปปิดตาทำอาหารนะคะ ไปจนถึงลองเดินไปตามที่สาธารณะเพื่อให้เข้าใจตัวละครแต่กลับพบว่าแม้แต่คนที่มองเห็นถนนหนทางฟุตบาทที่สาธารณะในเมืองใหญ่ก็แทบไม่เอื้อต่อความปลอดภัยค่ะ เป็นเสียงสะท้อนเดียวกับหนึ่งในนักแสดงนะคะ โสพลทับกลอง ผู้พิการทางสายตาค่ะ ที่รับบทเป็นมอสเพื่อนนางเอก แล้วก็ยังรับหน้าที่เทรนการแสดงด้วย แม้ได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคนอีกกลุ่มในสังคมผ่านละครนะคะ แต่คนที่จะขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ได้จริงก็คงหนีไม่พ้นภาครัฐอะค่ะในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้งนักแสดงจากละครเรื่องนี้จึงมีเรื่องที่อยากฝากถึงผู้มีอำนาจ
พอเรามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เราก็อยากเห็นท้องถนนถูกพัฒนามากขึ้น แล้วก็เรื่องไฟสัญญาณจราจร อยากให้เอื้อกับคนพิการมากขึ้นค่ะ สัญญาณไฟค่ะ ต่อให้ไฟแดงรถก็ไม่จอด <laughs> แล้วก็เวลาข้ามถนนมาแล้วจะมีท่อระบายน้ำบางสถานที่คือนูนขึ้นมาแล้วเวลาที่เรารับบทตาบอดเราไม่สามารถมองพื้นได้ค่ะ ซึ่งมันคนตาดีปกติยังสะดุดเลย ซึ่งหนูรู้สึกว่าอยากอยากให้เอื้อตรงนี้ด้วย
เรามองว่าคนพิการอยากออกมาชีวิตใช้ชีวิตข้างนอกเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแต่ว่ามันติดเรื่องของขนส่งหรือ สวัสดิการต่างๆที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้โอกาสในชีวิตของเขามันน้อยลงอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าเออถ้าจะให้แก้ปัญหาแรกๆเลยครับอาจจะเป็นเรื่องปัญหาของ ขนส่งสาธารณะก่อนอย่างเงี้ยครับว่าเราสามารถ ใช้รถสาธารณะได้ได้เท่าเทียมกับคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าอยากให้รถสาธารณะเนี่ยมันมีเสียงหรือว่าให้รถสาธารณะเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่มันเอื้อคนพิการมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะเห็น การเปลี่ยนแปลงที่ ที่เห็นจริงๆเนาะทั้งเรื่องของ พื้นที่สาธารณะในในประเทศ เช่นพื้นที่บนท้องถนน เรื่องสายไฟหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ เราสามารถ take action ได้จริงแล้วก็ถ้า เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยประเทศก็จะดูน่าอยู่แล้วก็ สะดวกสบายมากขึ้นเยอะครับผม
ส่วนนักแสดงนำอีกคนค่ะโรสการพิชาพัฒนศักดิ์รับบทเป็นแพรวนะคะ
สีผิวอ่อนเป็นยังไง
เป็นเพื่อนสนิทของนางเอกที่คอยเป็นหูเป็นตาให้
แล้วอย่างความรักอะ สีอะไร
ก่อนเข้าวงการเต็มตัวเธอคนนี้เป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกีลีลาทีมชาติค่ะ
ไม่รู้หรอ ไม่เคยม กลัว
เพิ่งจะอำลาการรับใช้ชาติมาได้ราวหนึ่งปี
กลัวว่าฉันจะจำแม่ไม่ได้
เรื่องที่อยากจะสะท้อนก็คือมุมมองของคนกีฬานะคะ
ฉันคิดถึงแม่
บอกว่ามีหลายเรื่องเลยที่อยากฝากความหวังถึงภาครัฐค่ะ
ผมคงเป็นเชฟให้คุณไม่ได้แล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะคุณ
ถ้าอย่างเราเล่นยิมนาสติกอย่างเงี้ยค่ะของต่างประเทศเขาจะมีการสนับสนุนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่กีฬาของเราอาจจะไม่ได้ mass หรือว่ามีชื่อเสียงเท่ากับฟุตบอลวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องมองข้ามเพราะว่ายิมนาสติกจริงๆก็เป็นพื้นฐานของทุกกีฬาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้รัฐบาลนะคะหันมาหันมาสนับสนุนเรื่อง mental health ก็คือเอ่อตอนนี้มีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าหรือโรคต่างๆที่มันเกี่ยวกับ mental ของเราเยอะนะคะก็ไม่อยากจะให้มองข้ามเรื่องนี้เพราะว่าขนาดร่างกายเรายังดูแลได้เลยแต่ว่าทำไมเราไม่ดูแลตรงนี้ด้วย
แฟนละคร ThaiPBS ติดตามเรื่องราวครบรสทั้งอาหารและการทำความเข้าใจความหลากหลายของผู้คนในสังคม ในละคร Sweet Sensory เรื่องรักหลากรสนะคะ ออกอากาศ สอง ตอนค่ะ ตอนแรกคืนนี้นะคะ เวลา สองทุ่มสิบห้า และวันพรุ่งนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนเสนอเป็นตอนสุดท้ายค่ะ